ครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มเมืองชลมานำเสนอรวนเนื้อครับ เนื้อรวนเนาะครับเนาะ จุ๊เนื้อครับ แจ่วขมๆ ครับ นี่ครับ แจ่วขมๆ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ นี่ครับ มาซิมเบิ่งครับ มันแซ่บบ่ แบบกลมกล่อมเลยพี่น้อง ต้องลองใส่ แจ่วขมๆ ครับ มื้อนี้เอาสุกเนาะครับเนาะ เพราะบางคนเพิ่นก็บ่กินดิบเนาะครับเนาะ ก็เลยเฮ็ดสุกลองเบิ่ง จะแซ่บบ่ครับ เครื่องใหญ่สีชมพูครับ รวนแบบสีชมพู นุ่มดีครับ นุ่มหวาน กับน้องครับ กะหล่ำ กะหล่ำปลีขาวๆ กรอบๆ กรอบมากครับ เด้อครับพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันครับ จุแจ่วพริกเผ็ดครับ พริกขั่วเอง ผักยังปุ่มใส่ ผักยังกะปุ่มใส่กันเลยครับ หอม กะหล่ำ กะหล่ำปลีกรอบๆ ครับ ป้าฝากมาให้ตะบาน สุดยอดเลยครับ แจ่วดีครับ บ่แม่นแจ่วเพี้ย แล้วเมือบ้านเฮาจะเฮ็ดแจ่วดี เอ้ย แจ่วเพี้ย เมื่อเจอกันอุบลครับ อันนี้ก่อนล้อหมุน ก่อนเคลื่อนรถ เมื่อรองท้องแล้วก่อนพี่น้อง แล้วไปเจอกันอีกทีระหว่างทางหรือว่าถึงบ้านอุบลเนาะครับเนาะ ให้แซ่บคือกินหลายคนก็บ่แซ่บเลยครับ กินหลายคน มันต้องกินได้หลายคน อันนี้ฟ้าวครับ ที่ขึ้นรถเนี่ย เลย จักหน่อยก่อนห้าว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนครับ เจอกันระหว่างทางหรือว่าเจอกันอุบลครับ ปลายทางอุบลเนาะ เจอกันครับเนาะ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอขอบคุณทุกที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับเด้อ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย